ปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพาน นัยยะที่สาม ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานแก่พวกเธอ พวกเธอจงฟังจงทำในใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลายปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ย่อมเห็นซึ่งจักษุว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งรูปทั้งหลายว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งจักขุวิญญาณว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งจักขุสัมผัสว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นอทุกขมสุขที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยว่าเป็นอนัตตา ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ย่อมเห็นซึ่งโสตะว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งเสียงทั้งหลายว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งโสตวิญญาณว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งโสตสัมผัสว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นอทุกขมสุขที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยว่าเป็นอนัตตา ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ย่อมเห็นซึ่งฆานะว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งกลิ่นทั้งหลายว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งฆานะวิญญาณว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งฆานะสัมผัสว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นอทุกขมสุขที่เกิดขึ้นเพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัยว่าเป็นอนัตตา ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ย่อมเห็นซึ่งชิวหาว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งรสทั้งหลายว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งชิวหาวิญญาณว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งชิวหาสัมผัสว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นอทุกขมสุขที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยว่าเป็นอนัตตา ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ย่อมเห็นซึ่งกายะว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งกายวิญญาณว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งกายสัมผัสว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นอทุกขมสุขที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยว่าเป็นอนัตตา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ย่อมเห็นซึ่งมนะว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งธรรมารมณ์ทั้งหลายว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งมโนวิญญาณว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งมโนสัมผัสว่าเป็นอนัตตา ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุข เป็นทุกข์ หรือเป็นอทุกขมสุข ที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยว่าเป็นอนัตตา ภิกขุทั้งหลาย นี้แลคือปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานนั้น